สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนภัสสุวรรณผาเลขที่ ยี่สิบแปด ชั้นม ห้าทับหก วันนี้จะมาเฉลย M สิบ ค่ะ ก็จะมีโจทย์ทั้งหมด สอง ข้อนะคะ เขาก็จะมีสูตรให้เราดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามหา A เล็กนะคะ เมื่อกำหนดให้ A ใหญ่เท่ากับ หกสิบ B เท่ากับ สี่สิบ C เท่ากับ หกสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปดูสูตรค่ะ ว่าเราควรที่จะใช้สูตรไหนค่ะ แล้วก็เอามาแทนค่าค่ะ สูตรที่จะใช้ก็คือสูตรแรกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเขียนสูตรที่เขาให้มาค่ะ ก็คือ a ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับ b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองลบด้วย สอง บี ซี ค่ะ แล้วก็คูณด้วย cos หกสิบ ค่ะ เพราะว่าเขาให้ a มาก็คือ หกสิบ ค่ะ ก็เลยเป็น cos หกสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาแทนเลขค่ะ a ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ ยกกำลังสองบวกด้วย หกสิบ ยกกำลังสองค่ะ ลบด้วย สอง คูณด้วย สี่สิบ คูณด้วย หกสิบ ค่ะ cos หกสิบ นะคะ ก็มีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาทุกเลขเนี่ยมาคูณกันปกติค่ะ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บวกด้วย สามพันหกร้อย แล้วก็ลบด้วย สี่พันแปดร้อย ค่ะ คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง ค่ะ จากนั้นตัดเลขค่ะ เอาสองไป ตัดกับ สี่พันแปดร้อย ค่ะ ก็เลยได้ สองพันสี่ร้อย ค่ะ a ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ สองพันแปดร้อย ค่ะ จากนั้นนะคะ a ก็จะเท่ากับรูทสองพันแปดร้อย ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้เหลือ a เดียวค่ะ a เดียวนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ รูทเจ็ด เป็นคำตอบค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ เขาให้หา c ค่ะ เขากำหนดมาให้คือ a เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ c เท่ากับ หกสิบ b เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ สูตรที่เขาให้มาเนี่ย เราก็จะต้องไปดูค่ะ เขาให้ a ใหญ่แล้วก็ c ใหญ่มา ดังนั้นเราต้องใช้สูตรด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เขียนสูตรลงไปค่ะ a หารด้วย sin a ใหญ่นะคะ เท่ากับ b หารด้วย sin b ใหญ่ค่ะ เท่ากับ c หารด้วย sin c ใหญ่ค่ะ แล้วก็เท่ากับ d ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็แทนค่าลงไปค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ b ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ หารด้วย sin สี่สิบห้า ค่ะ เท่ากับ c ส่วนด้วย sin หกสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาแทนค่าค่ะ ของ sin สี่สิบห้า ค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบ นะคะ หารด้วยรูทสองค่ะ บวกด้วยรูทหกหารด้วยสี่ค่ะ เท่ากับ c หารด้วยรูทสามส่วนสองค่ะ เอ่อ a นะคะ อันนี้ไม่ต้องหาค่าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาคูณเลขค่ะ ก็จะได้ สี่สิบ คูณรูทสามหารด้วยรูทสองคูณรูทหกค่ะ เท่ากับรูทหกลบรูทสองค่ะ แล้วก็หารด้วยรูทหกลบรูทสองค่ะ เป็นคำตอบค่ะ
สองค่ะ โจทย์นะคะ บอยยืนอยู่ห่างจากตึกหลังหนึ่งนะคะ สิบแปด เมตร มองเห็นยอดและยอดเสาอากาศ ซึ่งอยู่บนตึกเป็นมุมเงยนะคะ สามสิบ องศา และ หกสิบ องศาตามลำดับค่ะ จงหาความสูงของเสาค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องวาดรูปออกมาก่อนค่ะ เราก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมสองอันซ้อนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมเงยค่ะ แล้วก็มีทั้งหมดสองมุม ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนมุมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสามสิบ อันนี้หกสิบค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาแยกออกมาทั้งสองอัน ทั้งสองสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นค่ะ อันแรกนะคะ เขาบอกว่าบอยยืนอยู่ห่างจากตึกที่หนึ่งเนี่ย สิบแปด เมตรค่ะ แล้วก็มุมคือ สามสิบ ค่ะ เขียนมุม แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ เก้าสิบ ค่ะ ข้ามนะคะ มันก็คือ x ค่ะ เราจะติด x ไว้ตรงที่ข้ามนะคะ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งค่ะ สามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะ มุมก็คือ หกสิบ ค่ะ ชิดค่ะ ชิดคือ สิบแปด ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าห่างจากตึกหลังที่หนึ่ง สิบแปด เมตรค่ะ ข้ามค่ะ ก็คือ x บวก y ค่ะ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มแทนค่าค่ะ เอ่อ สามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ ก็คือเราต้องการหา x ค่ะ ก็จะได้แทน สามสิบ ค่ะ เพราะว่ามุมคือ สามสิบ ค่ะ เท่ากับ x หารด้วย สิบแปด ค่ะ แทน สามสิบ นะคะ ก็มีค่า หนึ่ง ส่วนรูทสามค่ะ เท่ากับ x หารด้วย สิบแปด ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คูณค่ะ เอา สิบแปด ขึ้นไปคูณค่ะ ก็จะได้เท่ากับ เอ่อ สิบแปด ค่ะ รูท สาม ค่ะ หารด้วยรูทสาม คูณด้วยสามค่ะ เท่ากับ x ค่ะ จากนั้นค่ะตัดเลขค่ะ สาม ตัดกับแปดค่ะ ได้หกค่ะ x นะคะก็เลยมีค่าเท่ากับ หก รูทสาม ค่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมที่สองค่ะ สามเหลี่ยมที่สองนะคะ เขาให้ค่าแทนมาคือ หกสิบ ค่ะ มุมคือ หกสิบ แทน หกสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ หก รูทสาม ค่ะ บวกด้วย y ค่ะ เพราะว่าค่า x คือ หก รูทสาม ค่ะ หารด้วย สิบแปด ค่ะ ก็จะได้แทน หกสิบ ก็คือ รูทสาม ค่ะ เท่ากับ หก รูทสาม ค่ะ บวก y ส่วน สิบแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอา สิบแปด ขึ้นมาคูณกับ รูทสาม ค่ะ ก็จะได้ สิบแปด รูทสาม เท่ากับ หก รูทสาม บวก y ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ย้าย หก รูทสาม เนี่ยมาลบกับ สิบแปด รูทสาม ค่ะ ก็จะได้ สิบแปด รูทสาม ลบด้วย หก รูทสาม เท่ากับ y ค่ะ y เนี่ยก็เลยจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง รูทสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ เรือสองลำนะคะ อยู่ห่างกัน หกสิบ เมตร และอยู่ในเส้นตรงเดียวกันค่ะ กับภัตตาคาร ทหารในเรือแต่ละลำเนี่ย มองเห็นยอดประภาคารก็คือมุม สี่สิบห้า กับมุม สามสิบ ค่ะ เขาเนี่ยนะคะ อยากทราบว่าเรือลำที่อยู่ใกล้ประภาคารนะคะ อยู่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็มาวาดรูปกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นเสาประภาคารนะคะ เรือสองลำค่ะ มุมเงยนะคะ อันแรกก็คือ สี่สิบห้า ค่ะ อันที่สองก็คือ สามสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมแยกค่ะ เพื่อให้มองง่ายขึ้นค่ะ อันแรกนะคะก็คือมุม สี่สิบห้า ค่ะ ชิดนะคะ เราจะติด x ไว้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ แล้วก็ข้ามด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนะคะ มุมฝั่งนี้ก็คือ สี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ สามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะ มุมนะคะก็คือ สามสิบ ค่ะ ชิดนะคะก็คือ x บวกกับ หกสิบ ค่ะ เพราะว่าเรืออยู่ห่างกัน หกสิบ เมตรค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาแทนค่าค่ะ ตัวสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ ก็คือมีมุม สี่สิบห้า ก็จะเป็นแทน สี่สิบห้า ค่ะ เท่ากับค่ะ x ส่วน x ค่ะ จากนั้นตัด x ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ แทน สี่สิบห้า ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ x ตัด x ก็ได้ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมที่สองค่ะ ที่เขาให้มาก็คือมุม สามสิบ ค่ะ ก็จะได้แทน สามสิบ ค่ะ เท่ากับ x ค่ะ หารด้วย x บวก หกสิบ ค่ะ แทน สามสิบ ก็คือ หนึ่ง หารรูทสามค่ะ เท่ากับ x ค่ะ หารด้วย x บวก หกสิบ ค่ะ x บวก หกสิบ ค่ะ ก็จะเท่ากับรูทสาม x ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ เอ่อ ย้ายข้างค่ะ เอ้ย ขออภัยค่ะ เราจะแยกตัวร่วมออกมาค่ะ ก็จะได้ x แล้วก็วงเล็บรูทสามลบหนึ่งค่ะ x เดียวนะคะ ก็จะเท่ากับ หกสิบ หารด้วย รูทสามลบหนึ่งค่ะ
ก็การส่งงานนะคะ ควรที่จะส่งงานตลอดนะคะ ไม่ควรขาดงาน เพราะว่ามันจะทำให้คะแนนหายไปนะคะ แล้วก็พยายามฝึกทำโจทย์ทำไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะช่วยให้เราเก่งขึ้นค่ะ แล้วก็พยายามต่อไป